ตอนนี้เรามี Discord แล้วนะ ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลย เดี๋ยววันนี้เรามาดูเจ้า DIO Awake กันนะ แต่ก่อนอื่นก็โอเคนะครับกับสวัสดีมิตรรักชาวเกษตรทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ อยู่กับผมเอ็มโคเดมนะครับนะสคริปต์ในวันนี้นะ เราก็อยู่กันกับเกม Anime Power Defense กันอีกแล้วนะ เออ
ワムウ、目覚めたまえ、我が主たちよ。
เย่และแล้วในที่สุดวันนี้ก็มาถึงนะ วันที่เราเนี่ยจะได้มาดูเจ้า DIO กันสักทีนะ เออ ก็คือเจ้า DIO เนี่ยเป็นตัวละครของอัปเดตนี้เลยนะ ถือได้ว่าเป็นตัวชูโรงของอัปเดตนี้เลยก็ว่าได้นะ เดี๋ยวไอ้สองจอเนี่ยค่อยว่ากันทีหลังแล้วกันนะ แต่ขอเอา DIO ก่อนละกันนะ เพราะว่าตอนนี้ค่อนข้างที่จะหายเป็นอย่างมากเลยนะ เออ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดู stat กับเจ้า DIO ดีกว่านะก็ในเกมเนี่ยชื่อว่า DIO นะ แล้วก็เป็นวงเล็บ Awaken นะ ก็คือเราทำการ Awake ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วเนาะ เป็นตัวละครระดับ Mystery นะ เป็นตัว ground เนาะ ก็คือวางปุ๊บยังไม่ตีแอร์ เป็นตัวตีกายภาพเนาะ มีธาตุเป็นอุมบรานะ หรือว่าธาตุมืดนั่นเอง แล้วก็มี buff เป็นโซวิเลียเนาะ ก็คือ buff ที่ดีที่สุดในเกมเนาะ แล้วก็เป็น buff ที่เหมาะกับพี่แกเนาะ เออ เลเวลตันอยู่ที่ สามสิบ เนาะ อัพสูงสุดได้ที่ เก้า ขั้น stat เป็น double S ทั้ง สาม ช่องเลยนะ เออเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของ passive กันต่อแล้วกันเนาะ อันแรกเนี่ยเป็น superhuman เนาะ จะทำการต้าน stun นะ แล้วก็เมื่อ counter stun กลับไปเนี่ย จะได้รับ damage ห้าเปอร์เซ็นต์สูงสุดที่ สามสิบ นั่นเองนะ เออ ต่อไปนะเป็น Vampiristic นะ อืม ทุกการฆ่าเนี่ยจะมีโอกาส สองเปอร์เซ็นต์ เนาะ จะทำการชุบชีวิตมอนขึ้นมานะ และกลายเป็นร่าง summon นะ น่าจะเอา damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเจ้า DIO เนี่ยมาแปลงเป็นเลือดของ summon นะ ตามที่เข้าใจนะ เออ ต่อไปเป็น Vaporizing Freeze นะเมื่อทำการอัพถึงขั้นที่ เจ็ด เนาะ ทุกการโจมตีเนี่ยจะทำการแปะ freeze ใส่มอนที่มีเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็ทำการ freeze สองวินะ ถ้ามอนเนี่ยมีเลือดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะทำการแปะเป็นเลือดนะ แล้วก็จะสร้าง damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ เป็นเวลา สอง วินั่นเองนะ ก็คือเลือดถ้าเลือดต่ำกว่า ห้าสิบ จะเป็น freeze ถ้าเลือดสูงกว่า ห้าสิบ จะเป็น bleed ประมาณนี้นั่นเองเนาะ เออ ต่อไปเป็น Bloodlusted Outburst นะ เมื่อมอน สิบ ตัวหรือมากกว่านั้นนะ ถูกฆ่าโดยการโจมตีครั้งเดียวเนาะ จะทำการ buff damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลด cooldown ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็บวกระยะไปอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ สูงสุดที่ สอง ครั้งนั่นเองนะ เออ passive DIO ก็มีประมาณนี้นะ เข้าใจง่ายไม่ยากเท่าไหร่นะ เออ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของโมเดลกันบ้างดีกว่านะ อ่ะโมเดลของเจ้า DIO ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ ถือได้ว่าค่อนข้างที่จะเท่เอาเรื่องอยู่เลยนะเออสำหรับโมเดลร่างของภาคแรกเลยนะ ไม่ใช่ DIO โรดโรเลอร์นะเออส่วนร่าง shiny เนาะร่าง shiny ของพี่แกเนาะก็แค่มีหน้ากากโผล่ขึ้นมาเฉยๆนั่นเองนะเออโอเคต่อไปก็เป็นเรื่องของ cosmetic นะ cosmetic ของเจ้า DIO ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ตัวละครเราเนี่ยก็จะได้เรื่องของชุดพี่แกมาเรื่องของออร่าเลือดนะ แล้วก็มีเรื่องของท่า pose อะไรประมาณนี้นะ แล้วก็จะมีพวกตัวหนังสือโจโจ้วิ่งตามประมาณนี้เลยนะเออก็ถือได้ว่าเท่อยู่นะ ถ้าเป็นร่าง shiny น่าจะมีหน้ากากใส่เนาะตามที่คิดไว้นะ ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นวิธีการหาเจ้า DIO นะเออซึ่ง DIO เนี่ยมันต้องทำเป็น quest line นั่นเองนะ โดยเราต้องไปทำการหาร่างแรกของเจ้า DIO ก่อน ก็คือไปที่ raid นั่นเองนะเออมาที่ raid เนาะแล้วก็จะมีเจ้า DIO ยืนอยู่นะ DIO quest เนาะก็ให้เราทำการกดคุยกับพี่แกเนาะแล้วก็กดตรง quest นะ มันจะมี quest ขึ้นมาตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะขึ้นภาพให้ดูนะเออประมาณนั้น เดี๋ยวเราจะมาอธิบายอีกคลิปหนึ่งนะว่าวิธีทำ quest มันทำยังไงบ้างเนาะเออพอเราได้ตัว DIO มาปุ๊บ เราก็ทำการไปที่ achievement นะ แล้วก็มาที่ unit achievement มันก็จะมี quest ของเจ้า DIO อยู่ตรงนี้เนาะอยู่ใต้คิซารุนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดู นั่นแหละ พอเราทำ quest achievement ครบทุกอันนะ เราก็จะได้ของ awake เจ้า DIO มานะ เออ ก็ให้เรามาที่อัปเกรดเนาะ แล้วก็มาที่ awake นะ อืม มันก็จะมี DIO ให้มา awake ตรงนี้นะ แล้วก็ใช้ของตาม achievement แล้วก็กด awake มาประมาณนั้นเลยนะ เออ อ่ะเดี๋ยวเราให้ดูแล้วกันเนาะนี่ของ Awake พี่เกก็จะมีประมาณนี้นะ เป็นโลงศพเนาะ มีจอห์นบอดี้ มีหัว DIO นะ แล้วก็ Umbra Shard หนึ่งร้อยอัน Emotion เนาะ มี Human Humanoid Bone แล้วก็มีเป็นเรื่องของ buff นะ buff ก็คือเรื่องของ power นั่นเองนะ เออ ปุ๊บ คืออันนี้ก็คืออันนี้เลยนะสำหรับเรื่องของ power นั่นเองเนาะ เออ มีไหมอ่าในตู้ไม่มีเนาะ ก็ได้แหละนะประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับเรื่องวิธีการหานะ เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกอีกทีในคลิปต่อไปนะสำหรับวิธีการหาเจ้า DIO นั่นเองนะเออก็โอเคเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่าเนาะว่าเจ้า DIO เนี่ยมันจะเก่งสมกับเป็นตัวละครชูโรงของอัปเดตนี้ไหมนะ ก็โอเคนะเราก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยแล้วกันนะว่าสำหรับเจ้า DIO เนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะ ซึ่งค่าวางของพี่แกเนาะจะอยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย นะก็เดี๋ยววางกันเลยปึ้ม damage ต้นเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ เก้าพันห้าร้อย นะ ระยะเนี่ยอยู่ที่ สามสิบแปด นะ แล้วก็ cooldown เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองจุดสอง วิ วางขั้นแรกเนี่ยตีแบบ circle เนาะ แล้วก็ตีพื้นยังไม่ตีแอร์นะ เออ แล้วก็ passive แบบที่บอกไปเมื่อกี้เลยนะ ไหนดูเรื่องของแอนิเมชันหน่อยสิ อืม ก็เป็นการพุ่งเข้าไปแล้วก็เป็นหมัดหย่งชุนนะ แต่ทำไมถึงมีเสียงเหมือนเอาแบบไม้เบสบอลเคาะหัวดังเป้งเลยวะ เออเนี่ย เออแอนิเมชันก็เป็นประมาณนี้ เข้าไปหมัดหย่งชุนนะ ชงเชงชงเชง ตีหลายฮิตอยู่นะ เออ จะเห็นได้ชัดว่าตีหลายฮิตอยู่ ปึ้ง แล้วก็มันติด passive buff เนาะ damage ก็เลยจะอยู่ที่ประมาณ หมื่นสี่พัน นะตอนนี้ ตีไวนะ damage เป็นหลักหมื่นแล้วก็ตีค่อนข้างไวเลยนะ เออ น่าจะเป็น passive นี้ Bloodlust Outburst นะ เออ นั่นแหละท่าแรกก็ประมาณนี้นะ ก็เดี๋ยวอัพต่อเลย อื อ่ะขั้นต่อไปเนี่ยชื่อท่าว่า Laser Stinger นะ ใช้เงินอัพ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย damage เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพัน นะ ระยะ เจ็ดสิบเก้า แล้วก็ cooldown สี่จุดสอง วิเนาะ ขั้นนี้ตีแบบ circle เนาะ แล้วก็ยังไม่ตีแอร์นะ เออ แอนิเมชันเป็นยังไง อ่ะ ก็เหมือนเป็นการเบ่งแบบเบ่งพลังไปข้างหน้านะ เออ เพียว แอนิเมชันเป็นอย่างนี้ แล้วไม่มีเสียงด้วยนะ เป็นไง ฮะ คืออะไรอ่ะ เอ้า เหมือนมันมีแค่แอนิเมชันน่ะ แต่ก็ไม่ได้มีอะไรอ่ะ get ปะ เนี่ย แค่เนี้ย แต่ก็ไม่ได้มีอะไร อ่า อันนี้ก็เป็น summon ของพี่แกเนาะ เออ ก็คือ passive ที่มันสามารถมีโอกาส สองเปอร์เซ็นต์ summon อ่า ลูกน้องออกมาเนาะ เออ ก็เดี๋ยวต่อแล้วกันนะ ท่านี้มัน มันไม่มีอะไรเลยอ่ะ อ่ะ ขั้นต่อไปนะชื่อท่าว่า Whopper Freeze นะ ใช้เงินอัพ สองหมื่นสองพันห้าร้อย damage เนี่ยก็จะเป็น เจ็ดหมื่นสามพัน นะ ระยะ เก้าสิบเจ็ด แล้วก็ cooldown สามจุดเก้า วินะ เออ อ่ะ เดี๋ยวดูแอนิเมชันหน่อย อันก็เป็นการชูมือไปข้างหน้านะ แล้วก็จะมีเป็นเหมือนหนามน้ำแข็งพุ่งขึ้นมานะ แต่สั้นมาก หนามน้ำแข็งพี่แกสั้นมาก อ่ะดู เนี่ย ขึ้นมาแค่เนี้ย ทำไมมันไม่ยาวๆพุ่งไปข้างหน้าหน่อยอะแล้วดูดิ ขึ้นมาแค่เนี้ย แล้วมันไม่มีเสียงด้วยนะ โอ้โห คือวงมันกว้างเว้ย วงมันกว้างมากนะ เออ แล้วก็ขั้นนี้เตี่ยตีเป็นแบบโคนนะ แล้วก็ตีเป็นไฮบริดเนาะ ก็คือตีแอร์แล้วนะสำหรับท่านี้นะ เออ แต่ปัญหาคือ ไอ้ท่าของมันน่ะ มันเล็กอะดูดิ ท่าหนามน้ำแข็งมันสั้นมากอะ มันไม่ มันน่าจะทำแบบยาวๆพุ่งไปข้างหน้าแบบยาวๆเลยนะ ดูดิ มีแค่นี้เองอะ โอ้โห อย่างก่อยอะ ดูดิ โอ้โห แบบแค่เนี้ย มันควรพุ่งไปข้างหน้าอีกเว้ย เนี่ย เนี่ยแบบ โอ้โห ไม่เท่อะ กลายเป็นว่าฟรีเรนเท่กว่านะ เออ กลายเป็นว่าฟรีเรนดูดีกว่าไปแล้วนะสำหรับท่านี้นะ เนี่ยดู เนี่ยดู มันแบบ มันน่าจะพุ่งพุ่งชึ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 ่งไปข้างหน้าหน่อยนะ เออ แม่งอยู่แค่เนี้ย โอ้โห อย่างไก่ ก็เดี๋ยวอัพต่อเลยแล้วกันนั้นน่ะ อ้าว อัพตันแล้วก็มีแค่นี้นะสำหรับเจ้า DIO เนาะ ก็ได้เป็นอัพตันเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสามพัน นะ อันนี้ก็คือรวมกับ buff passive พี่แกแล้วนะ เออ น่าจะเป็นท่าบัตรลักอัพเบิร์ดเนาะ เออ แล้วก็ระยะเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเอ็ด เนาะ แล้วก็ cooldown เนี่ยอยู่ที่ สามจุดห้า วิ อัพตันเนี่ยตีแบบโคนนะ แล้วก็ตีเป็นไฮบริดนะ passive ก็ตามนี้เลยนะ เออ อ่ะพอเราทำการ buff ลูลูสกับบีโคมาจิเนาะ damage จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพัน นะ ระยะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า นะ cooldown อยู่ที่ สามจุดหนึ่ง วินั่นเองเนาะ เออ ก็ประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับเจ้า DIO Awaken นะ ถามว่าผิดหวังไหม ก็ผิดหวังอยู่เล็กๆนะ เพราะส่วนตัวคิดว่า DIO มันจะเท่กว่านี้นะ กลายเป็นว่า ไอ้พวกตัวละครที่เราทำไปก่อนหน้าโซฮามกับซีซ่าแม่งดูเท่กว่า ไอ้ฟรีเลนก็ดูเท่กว่าเว้ย แต่กลายเป็นว่าเจ้า DIO แม่งดูไก่ไปเลยนะ เปรียบเทียบแค่เรื่องของแอนิเมชัน passive ไม่ได้ต้องเรียกว่าแอนิเมชัน particle นะ เออ แม่งเศร้า ก็โอเคนะ จบกันไปแล้วเนาะสำหรับการมาดูเจ้า DIO Awaken นะ เออ ก็อย่างที่บอกไปนะ คือมันเก่งอยู่แล้วเว้ยตัวละครมันนะ แต่ว่าเราติดใจแค่เรื่องของ particle effect กับ animation มันเฉยๆนะ ก็อย่างที่บ่นไปเนาะ มันรู้สึกว่ามันไม่สมกับที่มันเป็นตัวปกเกมเลยนะ เออ มันควรจะทำได้เท่มากกว่านี้นะ และที่สำคัญเนี่ยมันไม่มีเสียงเลย โอ้โห อันนี้คือค่อนข้างที่จะเศร้าเลยนะ เออ แต่ก็แหละประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับคลิปของ DIO นะ เออสำหรับใครที่มีคำถามหรืออยากเข้ามาพูดคุยกับเราสามารถจอยที่ลิงก์ใต้ล่างคลิปของ Discord ได้เลยนะ เออ คลิปหน้าเนี่ยก็จะเป็นคลิปมาสอนทำ quest line แบบจับมือทำเลยละกันเนาะ พูดอย่างนี้ละกันนะ เออ ก็วันนี้ละกันเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้ว เดี๋ยวไปเจอคลิปหน้าละกันเนาะ เออ